สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้จะมาจับ3ตัวโต๊ด ตัดด้วยแต้มนะครับ แต้มที่เราจะ ตัดนี้เป็นแต้ม110หน่วยนะครับ แต้ม110หน่วย จะตัดจาก3ตัว 3ตัวโต๊ดนะครับ จากชุดนี้นะ บางคนดูไม่เข้าใจนะครับ ขนาดอาจารย์จับให้3ตัวโต๊ดไปแล้วบอกว่าดูไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องดูครับถ้าดูไม่รู้เรื่อง เพราะอาจารย์สรุปให้แล้วก็บีบให้อย่างดีจัดเรียงประเคนให้ตรงหน้าแล้ว นี่จากทั้งหมด35งวดนะครับ ล่าสุดก็ ตัดให้เหลือ35ชุด พร้อมกับ เรียงให้เรียบร้อยแล้วครับ3ตัวโต๊ดเนี่ย แล้วก็บอกทุกคนไปว่าให้ เอาแต้มมาตัดแล้วก็ให้ไปดู ที่มาครบ110แล้วก็100หน่วย วันนี้อาจารย์จะตัดกับแต้ม110หน่วยให้ นะครับ แต้ม110หน่วย จะเหลือ15ชุดนะครับ และเหลือ15ชุดนี้ให้ทุกคนไปตัดเอาเองได้เลยนะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็013 014 016 017 018 034 036 037 038 046 047 048 067 068 078 134 136 137 138 146 147 148 167 168 178 346 347 348 367 368 378 467 468 478 678นะครับ หลังจากที่ตัด ด้วยแต้ม1379แต้ม110หน่วยนะ ถ้าแต้มไม่ผิดนะครับ ตัด35ชุดนั่นแล้วก็จะเหลือ15ชุด โต๊ดนะครับโต๊ด ส่วนจะเอาไปเรียงตัวตรงนี่ ก็ให้ไปดูปักหลัก ร้อย ปักหลักสิบปักหลักหน่วย ลงให้ดูแล้วนะครับ 15 ชุดที่เหลือนี่ก็มี 016 018 034 036 038 047 067 137 146 148 346 368 467 478 678 นะครับ ทั้งหมด 15 ชุด เดี๋ยวถ้ายังมีเวลา ถ้ามีคอมเมนต์ ขอมาเยอะๆ ก็จะตัด ด้วย 110 100 หน่วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ มันยังไม่ผิด แต่เวลากองสลากก็จับจริงๆ มันจะตรงกับที่เราคำนวณหรือเปล่า จะแม่นเป๊ะตรงเป้าหรือเปล่า เป็นการคำนวณจากอดีต สู่อนาคต จากอดีตสู่อนาคตนะครับ เป็นการคาดคะเน มองเห็นชัดไหมครับ ทั้งหมด 15 ชุด เป็นการวัดดวงตัดจาก 1,000 ชุดนะ เหลือ 15 ชุดครับ ถ้าจะทำให้มันลดลงกว่านี้ก็ให้ไปเอา เลขเด่น เลข เคลียร์ที่อาจารย์ ลงให้ดูแล้วนะครับ หรือจะเอามาครบ110มาครบ100หน่วย หรือจะเอาเลขเด่น110หน่วย2ตัวตัวเดียว มาดึงก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะมีแนวทาง ไปดูช่องคนอื่นมาแล้วได้ตัวไหนเด่นก็เอามาดึงได้ครับ เวลาจะดูข้อมูลให้เต็มที่นะครับเข้าไปช่อง อาจารย์แอดคารามาย แอดคารามาย variety นั่นแหละครับ แล้วไปกดตรงคำว่าวิดีโอนะครับ ในมือถือมันก็จะขึ้นวิดีโอขึ้นมาทั้งหมด เราก็เลือก สูตรที่ต้องการดู ดูเลขดับ เลขเด่น ดูต้องมีสมาธินะครับแล้วก็ ดูอาจารย์แนะแนวสรุป บ้าง หรือคุณจะไปสรุปเอาเองคุณมี เลขเด็ด ประจำตัวอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมาเพิ่มเติมอีกครับ โอเคครับ